ในที่สุด
อือฮึ
เราก็จะได้ดูแล้วสักที
ใกล้ได้ดูแล้วค่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
เป็นไงคะอ่ะพูดถึงการกลับมาเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยค่ะมันจะพิเศษยังไงบ้าง
คือไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบเวอร์ชันของเกาหลีนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะ ถึงแม้ว่าในเชิงของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะ base มาเนี่ยก็คือจริงๆมาจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่ามันมีความเป็น เรื่องจริง มันเป็นความเป็นแบบเป็นมนุษย์ แล้วมันมิติของตัวละครที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าตัวละครทุกท่านในนี้เนี่ยมีความสำคัญนะคะของเรื่องทั้งนั้นเลย แล้วก็ทุกท่านก็แสดงดีมากนะคะ เพราะจากที่ดูขนาดเราทำเองเนาะเราดูตัดต่อเรายังตื่นเต้นเลยนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแบบคนที่ดูอะค่ะ ผู้ชมที่ดูเนี่ยก็จะได้ทั้งเรื่องของความบันเทิง แล้วก็ได้เรื่องของสาระด้วยนะคะประโยชน์ด้วย
จริงๆเราใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยแค่ไหน
มีความตีความยังไงบ้าง
ใช่ก็จะมีการเป็นมีความเป็นบริบทของคนไทยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นเกาหลีอะเนาะมันก็จะมีความใกล้เคียงอยู่แล้วนะคะกับบริบทของเมืองไทย แต่ว่าของเราเนี่ยมีการเพิ่มเติมเรื่องของตัวละครบางตัวเข้ามา แล้วก็มีการปรับนะคะในเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะ บางอย่างแต่ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวไม่สนุกนะคะ
อืม
อย่างพี่แอนล่ะครับเล่นเอง
หมอจี
รับเล่นเองมาแล้วจริงๆเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่อง
ก็หนักกว่าที่คิดค่ะ
เห็นวันนั้นพี่แอนบอกว่าโอนเลยบอ
โดยเฉพาะเรื่องอะไร
ใช่
กว่า
เออ
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วใกล้แล้ว
ใช่คือกัดฟันเลยอ่ะกัดฟันแบบว่า10คิวสุดท้ายนี่คือแบบว่ามันแบบหนักสุดๆอะค่ะเพราะ
เออ
ทางด้าน
มันยากทุกฉากค่ะ
ทางด้านอารมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือมันเป็นฉากที่ใช้อารมณ์ทุกฉากเลย เพราะว่าฉากถ้าไม่สำคัญเขาก็ไม่เอามาถ่าย
อืม
คือหมายความว่าคือทุกฉากเขาเหมือนเขามันเป็นคัมภีร์ของเขาอะค่ะบทของเขามัน
เออ
อืม
เหมือนทุกฉากมันมีความหมายหมดเลยอะไรเงี้ยมันเลยแบบต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันหนักกว่าเรื่องอื่นๆยังไงไหมคะพี่แอน
หนักที่สุด
โอ้
ตั้งแต่เล่นละครมา
แต่พี่แอนก็ผ่านทุกสมรภูมิมาหมดแล้วนะครับ
แอนว่าอันเนี้ยหนักสุด
เออ
ตอนแรกแอนก็คิดว่าแอนก็โดนมาเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผ่านอะไรมาเยอะมากแต่อันเนี้ยหนักจริงๆรอดู
แสดงว่าจะเห็นในสิ่งที่พี่แอนไม่เคยเห็น
ไม่เคยทำมาก่อน
คืออาจจะเคยเห็นแอนร้องห่มร้องไห้อะไรมันเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะที่มันมีทั้งความรักความแค้นความไม่แน่ใจอะไรในตัวเองหลายๆอย่างคือมันความยากคือมันหลายมิติในซีนเดียวกันอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าเล่นแรงร้องไห้กระจายไม่ใช่เบอร์อย่างนั้นนะคะ
อืม
มันเป็นมวลของรายละเอียดมากกว่า
อืม
ค่ะ
แพทละลูกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
บทเมียน้อย ชัดเจนเลย
<laughs>
ก็อย่างที่คุณแพรบอกแหละค่ะจริงๆทุกๆตัวละครมีมิติคือทุกๆคนอาจจะเฮ้ยอยากรู้ว่าแพทจะแบบเป็นเมียน้อยแบบแซบหรือฟาดขนาดไหนแต่บอกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นเมียน้อยแบบว่าในแบบบริบทที่ทุกคนคิดอะมันค่อนข้าง
อืม เออ
based on แบบชีวิตจริงที่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเคลียร์
คุณเป็นเมียน้อยแค่ครึ่งเรื่อง
อ๋อ
ใช่หลังจากนั้นเป็นเมียคนที่สอง เป็นเมียที่ถูกต้องคน
ขึ้นแบบถูกยกขึ้นมาเป็นเมียหลวง
เออถูกยกขึ้นมา
โหสนุกนะคะรู้สึกว่าการถ่ายทำเป็นอะไรที่ถึงจะยากถึงจะเครียดแต่ว่าก็สนุกกับมันมาตลอดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนจะได้ดูเร็วๆนี้แล้วค่ะ
มาปะทะกับพี่แอนกับพี่อนันดาเป็นไงคะ
โอ้โห หนูต้องขอโทษพี่แอนหลายๆรอบมากเพราะมันมีทั้งหยุ่มหัวทั้งแบบ
เออ
คือเล่น
กล้าหยุ่มเหรอ
ก็เราก็
โอ้เขาแรงเยอะมาก
เออ
แล้วดูขนาดตัวหนูกับพี่แอนพี่แอนคือตัวเล็กนิดเดียวแล้วหนูต้องแบบสู้อะแต่คือเขา
เออ เออ
energy จากข้างในเขามาเต็มอยู่แล้วแค่สายตาพี่แอนก็ โอ้โหเนาะ
อืม
ก็
อ่ะ
ตอนหยุมหัวเกรงไหมคะ
take แรกเกรงอยู่ค่ะ แต่ไปเรื่อยๆก็ เละอยู่เนาะพี่แอนแบบเหม็นกับ
พี่แอนบอกว่าพี่แอนบอกว่าขอ take เดียวจะได้เจ็บทีเดียวอย่างเงี้ย
ผมแบบเหม็นกะปิไปหมด
ผมเนี่ย คือแล้วมันเป็นอาหารใต้ไงในเรื่องอ่ะแอนก็
เออเออ
ค่ะ
ลงไปในจานปลาหมึกอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบหืมแบบฉ่ำคือเขาก็เต็มที่เลยอะชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจเลย เออกับพี่จอยล่ะเป็นไงกับพี่จอย
อ่ะพี่ต่อยตัวเดินเรื่อง
โอ
ไม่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 คนเดินเรื่องฝั่งนู้นอ่ะผม
้ ถือว่า โชคดีที่เป็นพี่จ่อยเนาะ
อ่า ก็อย่างว่าฮะมันก็เป็น มัน คือ ผมเล่น หนังดราม่ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยแบบอาจจะมีความเตรียมพร้อมมาประมาณหนึ่งนะฮะ
ประมาณนึง
แต่ก็อย่างว่าฮะมันก็มีหลายอย่างที่ผมว่ามันเกิดขึ้นในเซตที่แบบไม่ได้คาดคิดเหมือนกันแล้วผมยังจำได้เลยเข้าฉากกับคนนี้แล้วแบบ ผมต้องพูดอะไรบางอย่างแบบมา สารภาพอะไรบางอย่างแล้วต้องเดินไปจากเขาใช่ไหมฮะ อยู่ดีๆก็มีแบบโทรศัพท์ปลิวตามมาแบบเฮ้ยเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไม่ได้อยู่ในบทนะ
โอ้ อุ๊ปส์
ยังไง
ซึ่ง
มันเป็นฉากที่เราแบบทะเลาะเหมือนแบบทุกอย่างมันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแล้วมันตึงเครียดมาก แล้วก็ในบทก็คือเขาเดินออกอะแบบไม่พอแล้ว
อืม
แล้ว หนูเคลี้ยงโทรศัพท์ใส่เขา
ยังค้างอยู่
ยังค้างอยู่
เออ
แล้วหนูก็เฮ้ยโทรศัพท์จริงมันไม่ใช่ prop
เออ เออ
คือมันจะมีบางอย่างที่บางทีเราต้องแบบ มันเล่นเกินจริงอะเพราะว่า
อืม
พี่อนันดาก็เป็นคนที่แบบ improvise ค่อนข้างเยอะ เราก็ไหลไปตามเขาแล้วบางทีเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อะมันคืออินมากๆก็
อืม พ่วงกับก็เลยเอาฉากนั้นเลย
น่าจะตัด
ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่าฮะแต่ว่า
ใช่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
แล้วจริงๆนั่นโทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์ในเซตค่ะโทรศัพท์แบบตัวละคร
อ๋อ
ใช่
แต่
แล้วพี่จอยร่วมงานกับพี่แอนเป็นไงสมคำร่ำรือไหมคะ
ครับ ก็หนักจริงฮะหนักจริงฮะหนักจริงเรา
เออ
หนักหนักอะไรบ้างคะ
หนัก
ก็เอาเป็นว่า คือถึงขั้นแบบคุณทองประสมก็มีซุดเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
เออ
แบบมีแบบซุดแบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฉันไม่ไหวเดี๋ยว
ไม่เพราะว่าพี่แอนเคยบอกว่าถ้าเล่นกับพี่แอนดาต้องตามให้ทันเพราะว่าพี่แอนดาจะ improvise ไปนู่นไปนี่ก็ต้องจับให้ทัน
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ คือ โอเคผมก็มีแบบนอกบทนิดหน่อยแต่ก็ อาจจะเยอะนิดหน่อย
ดูหน้าพี่แอน
แต่ว่าไอ้คือบางทีมันอารมณ์มันพาไปอะฮะแล้วก็ผมก็เห็นใจเขาอะเพราะว่าคือของ เขาเขาต้องแบกอะไรเยอะมากแล้วก็ผมก็มันก็มีฉากที่แบบผมเห็นใจจริงๆอะคือเขาถึงขั้นแบบ ขอแบบหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเขาไม่ไหวอะผมมันคงหลายอย่างอะฮะมันคงแบบอะไรอั้นอยู่ในตัวเขาเยอะอะไรเงี้ย
เห็นว่าพวกฉาก love scene ก็คือหนักเหมือนคุยกันเลยว่าขนาดนี้
ก็แบบ ก็เหมือนสู้กันนะฮะ
จะเล่นขนาดนี้เลย
ไม่รู้ว่าแบบ love scene หรือแบบฉากแอคชั่น
ของเราเนี่ยเป็น love scene แบบรสชาติ action
ของแพทคือเบาไปเลยค่ะ ใช่ของพี่แอนกับพี่นันดาคือแซบแล้วแบบถึงพริกถึงขิงมากนี่คือแบบ soft soft soft
พี่จอยล่ะคะบทเพื่อนข้างบ้าน
ใช่
มีสีสันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเหมือนเป็นคอยช่วย support พี่แอนค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตัวละครมีมิติอะคือเราก็ดีแต่บางครั้งเราก็นิดนึงอย่างเงี้ยคือทุกตัวเป็นสีเทาๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนแบบหลักๆเราคือ support เขาคอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเขาค่ะ ช่วยเลี้ยงลูกค่ะ
เป็นคนจริงใจคนเดียวที่หมอเจเหลืออยู่ค่ะ คนนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่จีล่ะคะ
ทำไมเสียงพี่จี
มึงให้เกียรติลูกแม็กกูด้วย
เดี๋ยวก่อนสิ
มึงมืด
พี่จี
อยู่
บทนี้แบบว่าอาจจะแบบว่าตกสาวๆได้
ยืนตอบคำถาม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างบทนี้อาจจะตกสาวๆได้
ครับก็สนุกสนานครับก็จริงๆแล้วเป็นตัวที่คอยมอบพลังให้กับหมอเจน เป็นความอบอุ่นเล็กๆในหัวใจของเขา แต่หมายถึงว่าเราก็เป็นแบบเด็กที่อยากให้เขาเลี้ยงต้อยแต่เขาก็
พี่แอนเคมีเด็กอีกแล้วนะคะ
ขายของทั้งวันเลยอะ
เป็นไงคะคนนี้เป็นไง
ก็ได้อยู่นะ
ต้องวิ่งกันสักแมตช์แล้ว
เอาไปวิ่งสักแมตช์พฤติกรรมนิดนึง
น้องแม็กครับ
พี่แม็กโล
ครับก็อย่างที่พี่จอยบอกเลยครับคือทุกตัวละครเป็นสีเทาหมดเลยอย่างของตัวแม็กก็เหมือนจะไปทางรักพ่อหรืออาจจะไปทางอยู่กับแม่ดีอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจในตัวเองอะไรครับก็หนักหนักพอสมควรสำหรับตัวนี้ก็ด้วยตัวละครนี้มีความซับซ้อนในตัวเองอะไรครับเหมือนอย่างที่พี่จอยบอกเลยก็คือมันแบบว่ามีมิติหลายอย่างในตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นบทที่โตขึ้นสำหรับแม็กมากๆ
โอ้โตขึ้นเลยฮะโตกว่าอายุพอสมควรเลยอะไรอย่างงี้ใช่
พี่เพทายค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับคนอื่นเขาเทาใช่ไหมครับของผมดำปิดเลยครับ ดำสนิทเลยครับส่วนใหญ่จะอยู่กับพี่แอนนะครับก็จะ
มาทีไรเราก็เจ็บตัวทุกทีอะคนนี้คือเป็นคนร้ายกับเรามากร้ายแบบป่าเถื่อนหมายถึงไม่ได้ร้ายแบบนิ้นเจถิ่นนินทานี่เขามาแบบสาย dark อะไรเงี้ย
การแสดง
แบบอย่างนั้นเลยอ่ะสนุกดีค่ะ
ดำสนิทครับดำสนิท
อ่ะพี่ลูกว่าค่ะ
พี่ว่าเชิญค่ะ
คือรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ คือเพราะว่าเราท่ามกลางไปด้วยแบบนักแสดงมืออาชีพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ถึงแม้ว่าตัวละครจะแบบมาแบบเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันก็มีมิติในการที่จะใส่มิติ layer ของการแสดงก็รู้สึกดีใจที่ได้โอกาสขอบคุณมากขอบคุณพี่แอนด้วยขอบคุณกับพี่แอนกับพี่กับอนันดาบ่อยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณสำหรับพลังงานที่ส่งให้ก็เหมือนเราได้เอาไปใช้มากขึ้นด้วยค่ะ
อันดาค่ะเป็นไง
อันดา
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆมาเด็กๆมา
ของหนูก็จะเป็นสาย support เหมือนกันค่ะจะ support แม็กค่ะก็คือพัทในเรื่อง ซึ่งเขาก็จะมีปัญหาครอบครัวของเขาแล้วเราก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นสาย support พัทซะส่วนใหญ่ค่ะ
นี่ลูกสาวคนเล็กของแอน มากี่มา แต่ไม่เล็กแล้วโตมากเลย
ก็ในเรื่องก็เป็นเด็กสดใสค่ะ แต่ว่าพอพ่อแม่ทะเลาะกันเขาก็เริ่มเก็บตัวแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับใครค่ะ
เล่นยากไหมคะเล่นเป็นลูกพี่แอน
ก็ยากนิดนึงค่ะ
โดนรังแกตลอดเลยอะคนเนี้ย
แม่แกล้งไหม
โดนพี่แอนกัดค่ะ
ยังไงลูก
เที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
กัดเป็นรอยเลย
กัดในฉากหรือกัดจริงๆลูก
กัดจริง
ทำไมมันหมั่นเขี้ยวอ่ะ
หมั่นเขี้ยวใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ
แต่เขาก็ชอบนะเขาก็ชอบ
แสดงว่าทั้งเรื่องคือไม่มีขาวเลย
มันคืออย่างที่บอกอะค่ะ มันมีความเป็นมนุษย์มากๆอะค่ะ คือคนเรามันไม่ได้มีดีแล้วก็ชั่วไปเลย แต่ว่ามันจะมีแบบความเป็นความ คือพอมันเกิดความเข้าใจอะไรบางอย่างอะค่ะ มันก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วการที่การกระทำของคนบางคน มันไม่ได้มาจากความไม่ดีซะส่วนใหญ่ มันมาจากปัญหา
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับได้ดูปีนี้ไหม
เรียนแน่นอนค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าทาง BBC ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองก็ได้ดูแล้วก็ชมมากับนักแสดงทุกคนว่าเล่นได้ดีมากๆนะคะ
ได้ยินเสียงพี่ปาร์ตี้
พี่ปาร์ตี้
ปาร์ตี้มานี่
สีสันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับจากดาว TikTok ครับสิ
รับบทนักแสดง
เป็นแฟนกับพี่แอนทองประสมด้วยแล้วก็ได้มาเล่นเป็นผู้ช่วยพี่แอนครับ
เป็นไงคะเรื่อง
ก็ตื่นเต้นครับปากสั่นทุกซีนครับเพราะตื่นเต้นกับพี่แอน
ใช่
ส่วนใหญ่จะเข้าซีนกับพี่แอน
เขาตื่นเต้นตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องอาการอย่างเงี้ยคือใน TikTok ก็เป็นอีกอย่างนึง
มันคนละ feel ใช่ไหม
คนละ feel ครับจะเล่นตลกไม่ได้จะต้องเรียบร้อย
ต้องเครียดไม่มีตลกให้เห็นเลยใช่ไหมคะในเรื่อง
มีนิดนึงกับพี่ต้นหอมครับต้องรอดู
ดาราคู่ขวัญกับพี่แอนต้นหอม จริงๆพอมันจบไปแล้วมวลรวมมันจะเป็นยังไง มันจะเครียดแค่ไหนหรือว่ามันจะดราม่าตั้งแต่วันแรกที่ on air
ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
คือให้เตรียมใจเลย
ให้เตรียมใจเลยว่าตอนแรกก็แซ่บพอสมควรเลยค่ะ เปิดตัวอย่างแรงเหมือนกัน
ฉากไฮไลท์ตอนจบตอนแรกก็คือ
ก็คือถ้าพลาดไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ละตอนค่ะ จริงๆ เพราะว่ามันมี key สำคัญของแต่ละตอน
ฝากละกันค่ะ คนคาดหวังเยอะสำหรับเรื่องนี้อยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมที่ตั้งตารอไหม
ค่ะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางทีมงานจูวีนายแบบตั้งใจมากๆนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็แสดงดีมากๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าต้นฉบับก็ยังชมมานะคะ แล้วก็เราก็อยากให้ผู้ชมนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วก็รอดูกันค่ะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
คือตอนนี้ไม่กดดันแล้วใช่ไหมครับผม
เดือนหน้าเดือนหน้า กดดันตอนตัดต่อเนี่ยค่ะ ก็กดดัน เพราะว่ามันดีแบบหลายอันมากค่ะ ซึ่งแบบเราก็ไม่อยากจะตัดออก